ภาคเหนือวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดป่าแดด จังหวัดเชียงใหม่ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดป่าแดด ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และวัดต่างๆทั่วจังหวัด โดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และผู้แทนส่วนราชการ ตลอดจนพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีและมีพระครูภาวนาวชิรธรรม เจ้าอาวาสวัดป่าแดดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ทั้งนี้มหาเถรสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์วัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมทวิตอุทิศถวายพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนทุกวันเป็นเวลา 30 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนารักษาศีล ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมณวัดใกล้บ้าน เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์